ในโลกวัตถุนิยมที่เต็มไปด้วยของมันต้องมี แต่แล้วของเต็มบ้านก็ไม่อาจพบกับความพอใจ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า 100 Things ใช้ชีวิตด้วยของ 100 อย่าง เรื่องราวของสองหนุ่มเพื่อนซี้ที่ชีวิตเต็มไปด้วยข้าวของที่ไม่จำเป็น และแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็พนันกันว่าจะใช้ชีวิตแบบมินิมอล ใครแพ้ก็ต้องเสียหุ้นบริษัทไป สุดท้ายชีวิตของพวกเขาจะเป็นยังไง ใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับบักพอลชายหนุ่มผู้หลงไหลใน sneaker ซื้อมันหมดทุกรุ่นกูต้องมีครบทุกสี จากนั้นเราก็จะได้เจอกับโทนี่ หนุ่ม taste ดีผู้รักสุขภาพ gadget ของไฮเทคทุกอย่างกูก็ต้องมี วันนี้หนุ่มพอลตื่นมาตอนเช้า AI ผู้ช่วยส่วนตัวสาวในโทรศัพท์ของเขาอย่างนาน่าก็บอกพอลว่าทายซิวันนี้มีอะไรวางขาย ไอพอลก็ต้องรีบแหกขี้ตาตื่นมากดรองเท้าคู่ใหม่ กดได้แล้วก็ฟินแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าเอาเงินซื้อความสุขพอได้เวลาไอ้บักโทนี่แต่งตัวเสร็จก็เดินลงมาตามพอลที่อยู่ชั้นล่างในตึกเดียวกัน ระหว่างพอลไปอาบน้ำก็วานไอ้โทนี่ไปหยิบรองเท้าให้กูหน่อยเพื่อน โทนี่ก็ถามว่ามึงจะเอาคู่ไหน พอลก็บอกว่าคู่สีขาวแต่พอเปิดประตูเข้าไปแม่งขาวทั้งตู้ กูละงงงมึงจะซื้อมาทำไมเยอะแยะกูนึกว่าร้านรองเท้า ดูเหมือนว่าวันนี้ทั้งคู่จะมีนัดสำคัญ ในการไปนำเสนอไอเดียแอปพลิเคชันใหม่ของเขาทางคู่ก็นึกว่ากูตื่นเช้าแล้วนะเนี่ยแต่พอไปถึงละคนมันก็รอกันอยู่ก่อนแล้วหลายร้อย คิวที่สองหนุ่มได้ก็ดูเหมือนจะเป็นคิวสุดท้าย รออยู่นานจนหลับน้ำลายยืดคาเก้าอี้ รู้ตัวอีกทีเจ้าหน้าที่ก็มาปลุกทั้งสองคนก็เข้าไปเสนอไอเดีย กับทีมงานที่ดูเหมือนจะมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ ในเรื่องละเขาเปรียบบริษัทนี้เป็นบริษัท Facebook และคนที่ชมผ่านกล้องเว็บแคมอยู่นั้นก็ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบริษัท ไม่ได้ชื่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กแต่ชื่อเดวิดซักเกอร์แมน ตอนนั้นไอ้บักพอลก็เริ่ม present แอปพลิเคชันที่เขานั้นเขียนขึ้นมา เป็น AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่จะเรียนรู้จากบุคลิกของเรา ซึ่งเขาเรียกมันว่านาน่าตัวแอปละก็ดูน่าสนใจ แต่ติดที่การนำเสนอของเขาทำให้เหล่ากรรมการละไม่สนใจ ตอนนั้นโทนี่เห็นว่ากำลังวิกฤตเขาก็เลยรับช่วงต่อ และได้บอกว่าแอปนี้ได้ติดตามพฤติกรรมของพอลโดยที่เขาไม่รู้ตัว ไม่ว่าพอลจะไปที่ไหนทำอะไร แอปนี้ก็ได้เรียนรู้จากพฤติกรรมของเขา และเสนอขายสินค้าให้กับพอลมากกว่า 151 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า sneaker ต่างๆที่พอลนั้นมีหมดแล้ว แต่ผลที่ได้นั้นก็คือไอ้บักพอลนั้นมาซื้อหมดทุกอย่าง คุณคิดว่าแอปนี้จะมีประโยชน์แค่ไหน ถ้าคุณสามารถเรียนรู้นิสัยของทุกคนบนโลกนี้ได้ และสามารถขายทุกอย่างโดยที่เขาไม่สามารถจะปฏิเสธได้ ตอนนั้นพอลก็โมโหเรียกไอ้โทนี่ออกมาคุยกันข้างนอก บอกว่านี่มึงใช้กูเป็นเหยื่อโดยที่ไม่บอกกูเลยเนี่ยนะ โทนี่ก็บอกว่ามึงนี่แหละเหมาะสมที่สุด เพราะไอ้บักพอลนี่มันเป็นคนที่ชอบซื้อของโดยไม่คิด และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้จ่ายเงินออกไป เรียกว่าเป็นทาสการตลาดตัวจริง แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่นั้น เจ๊กรรมการก็เดินทำหน้าเลิ่กลั่กออกมาบอกทั้งคู่ว่าเฮียเดวิดซักเกอร์แมนนั้นโทรหาเธอ บอกว่าเขาเสนอเงินให้ 4 ล้านยูโร กับไอเดียแอปพลิเคชันของทั้งคู่ และเดือนหน้าทั้งคู่จะได้พบกับเขา เพื่อคุยรายละเอียดทางธุรกิจร่วมกัน ตัดมาอีกทีไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ฉลองสิครับงานนี้ โทนี่และพอลก็พาเหล่าพนักงานในบริษัทมาฉลองร่วมกัน ที่ทั้งคู่กำลังจะกลายเป็นเศรษฐี และพนักงานทุกคนก็จะได้เงินเดือนสักที หลังจากที่ตรากตรำทำงานระบบสตาร์ทอัพกันมานาน ที่งานเลี้ยงนั้นขณะที่โทนี่กำลังจะกล่าวขอบคุณพนักงานทุกคน ตอนนั้นพอลก็ดูเหมือนจะยังไม่หายโกรธที่โดนไอ้โทนี่มันใช้เป็นหนูทดลอง ทั้งคู่ก็เลยมาทะเลาะกันต่อบนเวที โดยที่มีพนักงานทุกคนยืนอยู่เป็นพยาน พอลก็ด่าโทนี่ว่ามึงน่ะเป็นพวกไม่มั่นใจในตัวเอง ต้องเล่นกล้ามแต่งตัวดีๆหวีผมเรียบแป้งเพราะว่าตอนเด็กๆนะมึงขี้แตกแล้วก็โดนล้อ โทนี่ก็สวนกลับพอลบอกว่าเขาน่ะเป็นพวกที่ต้องใช้เงินซื้อความสุขใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้หรอกถ้าหากขาดของที่ซื้อมาพอลก็บอกกูอยู่ได้สิว่าอยากจะพนันกันไหมล่ะ เราจะทิ้งของทุกอย่างออกจากชีวิตเป็นเวลา 100 วัน แต่ในทุกๆวันเราสามารถเอาของกลับมาได้วันละชิ้น คนแพ้ก็ต้องแบ่งหุ้นส่วนครึ่งหนึ่งของบริษัทให้กับพนักงาน พนักงานก็ตื่นเต้นกันใหญ่อยู่ดีๆพวกกูก็จะได้เงิน ไอ้โทนี่โดนท้าแบบนี้ก็ไม่มียอมอยู่แล้ว ทั้งคู่ก็จับมือกันโดยมีพนักงานทั้งบริษัทเป็นสักขีพยาน จากนั้นพวกเขาก็ไปปาร์ตี้กันจนเละ วันต่อมาพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนเช้า เขาก็ต้องตกใจเพราะว่าตอนนี้ทั้งห้องเขาไม่เหลืออะไรเลย อย่าว่าแต่เฟอร์นิเจอร์เลยเสื้อผ้ากูยังไม่มี ก็ต้องรีบเดินเป็นชีเปลือยลงไปที่ห้องของไอ้โทนี่รีบปลุกให้ไอ้โทนี่มันตื่น ดูเหมือนว่าเมื่อคืนทั้งคู่จะเมากันอย่างหนัก ไม่นานนักพนักงานสองคนจากบริษัทเขาก็มาดูเขาถึงที่บ้าน ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะจริงจังกับการพนันของทั้งคู่เป็นอย่างมาก ถ้าใครแพ้ก็ต้องยกหุ้นบริษัทให้กับพนักงานพอก็บอกกับโทนี่ว่าเรามายกเลิกการแข่งจะดีไหมโทนี่ก็บอกว่าอยากยกก็ยกไปมึงก็เป็นคนแพ้ไปสิไอ้หนวด เมื่อไม่มีใครยอมใครแบบนี้ ทั้งคู่ก็ต้องวิ่งแก้ผ้าฝ่าดงหิมะ เพื่อไปยังโกดังเก็บของของพวกเขา ที่ในแต่ละวันพวกเขาจะสามารถหยิบของออกมาได้เพียงหนึ่งชิ้น และแน่นอนของสิ่งแรกก็ไม่แพ้เครื่องนุ่งห่มเขาก็ไปหยิบเสื้อคลุมของเขามา ส่วนไอ้โทนี่ก็ไปหยิบถุงนอน ใช้แทนเสื้อผ้าไปเลยหาแบบนี้แหละสะดวกดี แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังมีปากเสียงกันอยู่นั้น ดูเหมือนว่าที่ล็อกเกอร์ตู้ตรงข้าม จะมีสาวสวยเดินมาขอยืมโทรศัพท์ของไอ้พอลเพื่อโทรหาเบอร์ของเธอเองเพราะว่าเธอนั้นหาโทรศัพท์ไม่เจอ โทรเสร็จเธอก็เดินจากไปทิ้งสองคนไว้ให้ยืนงงในดงของ จากนั้นทั้งคู่ก็รีบวิ่งกลับมาบ้าน แย่งกันไปแช่น้ำอุ่นเพราะว่าหนาวจนไข่หดเช้าวันต่อมาไอ้พอลตื่นขึ้น ชีวิตที่ไม่มีทีวีและมือถือก็โคตรจะน่าเบื่อ ไม่มีอะไรจะแดกก็เอาลิ้นไปเลียกระจกเล่น จนพอเราทนไม่ไหวเดินลงไปบอกกับโทนี่ว่ากูระเบื่อจะตายอยู่แล้วละเพื่อนฝูงประสาทจะแดกทำไมเสียงในหัวกูมันดังขนาดนี้ โทนี่ก็ไล่ให้พอลนั้นกลับเข้าไปบอกไม่ไหวมึงก็ไปยอมแพ้ แต่แล้วตอนนั้นเองทั้งคู่ก็ได้เจอกับพ่อและแม่ของพอลที่เป็นห่วงโทรติดต่อลูกไม่ได้ก็เลยมาหา ทั้งคู่ก็มานั่งอธิบายว่าพวกเขากำลังทำอะไร กำลังใช้ชีวิต 100 วันด้วยของ 100 อย่างพ่อเขาก็ดีใจนึกว่าลูกกูเป็นพวกต่อต้านทุนนิยมก็รีบขอเงินแม่เพื่อจะออกไปหาอะไรมาให้ลูกกินจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางเข้ามาที่บริษัทที่ออฟฟิศพวกเขาจะกินอะไรก็ได้ที่อยู่ในตู้เย็นและก็ใช้ห้องน้ำได้อย่างเต็มที่วันเวลาผ่านไปของพวกเขาก็เพิ่มมาวันละชิ้นวันนี้โทนี่ก็ขอเลือกเตียงส่วนไอ้พอลนั้นกูขอมือถือเพื่อที่เขาจะได้คุยกับนาน่าแต่คุยยังไม่ทันจะหนำใจเลยเอาอีห่าแบตหมดวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยต้องไปขอชาร์จที่บริษัทวันนั้นตัวแทนของเดวิดซักเกอร์แมนก็โทรกลับมาหาทั้งคู่บอกว่าเขานั้นเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกการจะนัดพบกันนั้นก็ต้องมีพิธีรักษาความปลอดภัยมากมายเอกสารที่ส่งมาให้อ่านนั้นก็หนาเป็นตั้งยาวเกือบเมตรคืนนั้นระหว่างที่ทั้งคู่กลับไปเอาของที่ตู้ล็อกเกอร์สาวแปลกหน้าคนเดิมก็เดินเข้ามาทักทายพอลถามเขาว่านี่พวกคุณสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ไอ้โทนี่ก็โผล่มาบอกเธอว่าเราสองคนกำลังพนันกันแถมมันยังเห็นว่าเธอนั้นแจ่มดีก็เลยชวนเธอไปออกเดทวันรุ่งขึ้นไอ้บักพอลก็เริ่มจิตตกอีกแล้วโทนี่เห็นเพื่อนก็สงสารก็เลยให้เพื่อนเข้ามาในห้องบอกว่ามามาเดี๋ยวกูหาน้ำประปาให้มึงแดกตอนนั้นพอลก็ถามโทนี่ว่ามึงจะไปเดทกับสาวคนนั้นจริงๆหรอวะมึงจะให้เธอมาที่นี่ไม่มีอะไรให้เธอสนุกได้เลยแถมตอนนี้ผมไอ้โทนี่มันก็เริ่มร่วงเพราะปกติมันก็ต้องใส่ยาต่อมาวันนั้นไอ้โทนี่มันก็มาเล่นตุกติกมาบอกให้เจ๊เลขานั้นแอบไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตมาให้มันแต่ดูเหมือนเธอก็จะขอเงินโบนัสก้อนใหญ่เป็นข้อแลกเปลี่ยนโทนี่โมโหโมโหแต่ก็ต้องยอมให้เขาเดินออกมาจากส้วมพนักงานก็ถามโทนี่ว่ามึงเปลี่ยนคอนแทคเลนส์บ้างหรือเปล่าเนี่ยบอสเขาก็บอกว่ากูใส่แบบรายสัปดาห์นะมาใส่ได้นานขึ้นพนักงานบอกไม่เชื่อมึงก็ลองไปส่องกระจกดูเขาไปส่องดูก็ต้องตกกระจายเพราะว่าตอนนี้กูตาแดงอย่างกับผีจูออนคืนนั้นสาวคนนั้นก็มาหาโทนี่ที่ห้องเขาก็ต้องเอากางเกงไปแลกแว่นดำมาเพราะไม่อยากให้เธอเห็นตาแดงๆทำกุ้งย่างเสียบไม้ให้เธอแดกเรียกว่าเป็นเดทที่ทุเรศจริงๆสาวคนนั้นก็เริ่มทำความรู้จักกับโทนี่เขาก็บอกกับเธอว่าเขานั้นเป็นเศรษฐีเขาร่ำรวยมาจากการขายแอปเธอก็สงสัยเศรษฐีอะไรในห้องมึงไม่มีของสักชิ้นโทนี่ก็อ้างว่าเขาต้องการจะพิสูจน์รักแท้แต่คุยไปคุยมาเอาอีหาน้ำเหลืองไหลออกจากตาเธอก็ต้องรีบปฐมพยาบาลให้กับเขาบรรยากาศกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่ดีๆไอ้พอลก็โผล่มาแถมยังมานั่งเมาให้เธอฟังว่าเขาเป็นพวกเสพติดการซื้อของออนไลน์เมื่อสาวแปลกหน้าได้ยินเรื่องของพอลเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำไอ้โทนี่ก็รีบไล่พอลกลับไปบอกว่ากูกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มหลังจากนั้นผมคงไม่ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นพูดได้คำเดียวว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบวันต่อมาพอลก็ไปหายายของเขาเพราะดูเหมือนตอนนี้เธอจะเลอะเลือนแล้วก็แก่เต็มที่เธอก็เอากระเป๋าที่เก็บทรัพย์สินของเธอมาให้พอลดูสมัยที่เธออพยพหนีสงครามมาตอนเด็กๆดูเหมือนว่าข้าวของมีค่าในชีวิตของเธอนั้นจะมีอยู่น้อยนิดทำให้พอลนั้นเริ่มสงสัยว่าความสุขในชีวิตนั่นคืออะไรทั้งๆที่เขามีข้าวของมากมายแต่กลับไม่มีความสุขเหมือนคุณยายส่วนทางด้านโทนี่ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะหลงรักสาวคนนั้นหัวปักหัวปั๊มแต่เธอก็บอกกับเขาว่าถ้าอยากมีความสัมพันธ์กันต่อก็ขอให้เรื่องของเรานั้นอยู่ในล็อกเกอร์นี้ชีวิตภายนอกของเธอจะเป็นยังไงเธอก็ขอให้โทนี่นั้นอย่าอยากรู้อยากเห็นจากนั้นวันเวลาผ่านไปตอนนี้เราก็จะเห็นว่าพอลนั้นปรับตัวได้ดีมากขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับของอันเพียงน้อยนิดและมีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองเงียบๆจนมาถึงวันที่ทั้งคู่จะได้เจอกับไอเดวิดซักเกอร์แมนทั้งคู่ก็มาต้อนรับมันที่บริษัทตอนแรกทั้งคู่ตกลงที่จะขายแอปนี้ในราคา4ล้านยูโรแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไอ้โทนี่ก็เกิดเปลี่ยนใจ และแกล้งบอกไปว่าตอนนี้ Google ก็สนใจแอปของพวกเขาเหมือนกัน และให้ราคาพวกเขาสูงถึง 14 ล้านเหรียญไอเศรษฐีซักเกอร์แมนก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็ขอสู้ราคา หลังจากซักเกอร์แมนกลับไปไอพอลก็โมโหโทนี่อีกแล้ว หาว่าทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อนเลยนะไอเพื่อนเวรถ้าเขาปฏิเสธขึ้นมาพวกเรามีหวังกินแกบกันแน่ แต่โทนี่ก็ไม่สนใจเพราะว่าตอนนี้พวกเขาขายแอปได้ราคามากขึ้นทั้งคู่ก็โมโหทะเลาะกันตบหน้ากันไปมา จนพอลนั้นทนไม่ไหวบอกว่าเขาขอเพิ่มวงเงินพนันเป็นหุ้นทั้งหมดในส่วนของเขา และบอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีการโกง เพราะพอลนั้นรู้ว่าโทนี่นั้นแอบยัดเงินพนักงานให้ไปซื้อของมาออกเดทหลังจากคืนนี้ถ้าใครโกงก็จะโดนปรับแพ้ทันที ตอนนี้ทั้งคู่ก็แข่งกันอย่างดุเดือด วันต่อมาพอลไปเยี่ยมยายของเขา ก็ได้เจอกับแม่ที่บอกว่าตอนนี้ยายถูกส่งไปอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าอาการของเธอนั้นไม่ค่อยดี แม่บอกให้พอลนั้นไปเยี่ยมเธอบ้าง วันนั้นพอลไปถึงที่โรงพยาบาล แต่เขาก็บังเอิญเห็นแม่สาวแปลกหน้าของโทนี่เดินเข้าไปในแผนกจิตเวชเขาก็ไปดักรอเธอและได้รู้ความจริง ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าซูซี่ ตอนนี้เธอป่วยเป็นโรคควบคุมตัวเองไม่ได้ มีตังค์เท่าไหร่เธอก็จะเอาไปช้อปปิ้งจนหมด แถมยังรูดบัตรเครดิตกู้เงินยืมตังค์พ่อแม่และเพื่อนจนตอนนี้แทบจะหมดตัว ตอนนี้เธอพยายามสู้กับโรคนี้ โดยการเอาข้าวของทั้งหมดไปไว้ในตู้ล็อกเกอร์ แต่เธอก็อดใจไม่ได้แล้วก็ต้องไปที่นั่นทุกคืน พอลก็เล่าให้เธอฟังว่าเขาก็มีอาการคล้ายๆกับเธอ ก่อนหน้านี้เขามีแต่ของที่ไม่จำเป็น แต่นี่ก็ผ่านมา 70 กว่าวันแล้วที่เขาแข่งกับโทนี่ ลูซี่ขอร้องพอลไม่ให้บอกเรื่องนี้กับโทนี่ แต่คืนนั้นพอลได้เจอกับโทนี่ที่ล็อกเกอร์ ก็เผลอที่จะอดเตือนโทนี่ไม่ได้ว่า ให้เขานั้นทำใจเรื่องสาวแปลกหน้าไว้บ้าง เพราะดูเหมือนโทนี่จะไม่รู้จักเธอเลยแม้แต่น้อย โทนี่ก็เข้าใจผิดคิดว่าไอ้พอลนั้นอิจฉาเขา พอรู้ว่าโทนี่เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง จึงต้องมีข้าวของต่างๆ รวมทั้งผู้หญิง เพื่อความรู้สึกเติมเต็มในชีวิต คืนนั้นขณะที่พอลออกไปหาของกินที่กองขยะ อยู่ดีๆไอเดวิดซักเกอร์แมนก็มาหาเขา บอกว่าเขานั้นชอบแอปพลิเคชันของพอลเป็นอย่างมาก และเสนอให้พอลนั้นไปทำงานกับเขา พร้อมมอบตั๋วเครื่องบิน first class ให้ซะด้วย ส่วนทางด้านโทนี่คืนนั้นเขาก็เก็บกดความสงสัยในตัวเองไว้ไม่ไหวแล้ว เขาแอบเดินสะกดรอยตามลูซี่มา แต่แล้วเธอก็จับได้และผิดหวังที่เขานั้นผิดสัญญา ที่เคยสัญญาว่าจะไม่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของเธอ วันต่อมาพอลกลับมาที่ล็อกเกอร์ ก็ได้เห็นโทนี่ที่นั่งเสียใจอยู่ เพราะว่าตอนนี้สาวลูซี่นั้นได้ย้ายของหนีเข้าไปหมดแล้ว โทนี่นั้นก็โมโหพอลที่รู้อะไรแล้วไม่บอกเขา พอลก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบนั้น โทนี่นั้นนึกได้ว่าพอลนั้นมีเบอร์ของเธอ เขาก็โมโหนึกว่านี่เป็นแผนการของพอลที่จะทำให้เขานั้นเสียใจแล้วก็แพ้พนัน โทนี่ก็โมโหแล้วก็เผลอต่อยพอลจนร่วงลงไปกอง พอลก็เสียใจมากแล้วก็บอกว่าเขายอมแพ้ เขาไม่อยากจะเดิมพันอะไรอีกแล้ว พอลกลับมาถึงบ้านและได้เจอกับแม่ของเขา ที่มาบอกข่าวร้ายว่าตอนนี้ยายของเขานั้นได้จากไปแล้ว พอลเสียใจมากที่เรื่องแบบนี้นั้นเกิดขึ้น ส่วนโทนี่นั้นก็แอบกลับไปที่บริษัท เอามือถือของพอลมาเปิดเพื่อไล่หาเบอร์โทรของเธอ สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าเธอนั้นชื่อลูซี่ โทนี่เอาชื่อของเธอไป search จนได้เจอที่อยู่ของเธอและตามมาหาเธอที่บ้าน ลูซี่ได้เล่าอาการของเธอทั้งหมดให้โทนี่ฟัง และบอกว่าเธอนั้นเป็นหนี้อยู่หลายหมื่นเหรียญ แต่โทนี่ก็บอกว่าตอนนี้เขาชนะการเดิมพันแล้ว เขาจะจ่ายหนี้ทั้งหมดให้เธอเอง และขอให้เธอนั้นกลับไปอยู่กับเขา แต่ลูซี่ก็บอกว่าถ้าเธอทำแบบนั้น เธอก็จะไม่มีวันหายจากอาการป่วยนี้ ต่อมาโทนี่ก็รู้สึกผิดและพยายามออกไปตามหาพอลจนสุดท้ายโทนี่ก็เพิ่งได้รู้ว่า ยายของพอลนั้นเสียชีวิต เขาได้ไปคุยกับแม่พอลและได้รู้ว่า ตอนนี้พอลได้บินไปที่อเมริกา เพื่อไปทำงานกับไอเดวิดซักเกอร์แมนแล้ว โทนี่รู้ดังนั้นเขาก็โมโหพอลเป็นอย่างมาก และนึกว่าตัวเองนั้นโดนหักหลัง แต่ระหว่างที่เขานั่งโมโหอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เพื่อนร่วมตึกก็บอกกับโทนี่ว่าเธอเห็นพอลนั้นขับรถคันเก่าของเขาออกไป แท้จริงแล้วไอ้บักพอลไม่ได้ไปที่อเมริกา แต่เขาขอมา enjoy ชีวิตมินิมอลอยู่ที่ริมทะเลสาบ ดูเหมือนว่าตอนนี้พอลจะสามารถมีความสุขจากการมีข้าวของอันน้อยนิดของเขาได้แล้ว โทนี่ก็ตามมาหาพอลจนพบ ตอนแรกทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ ต่อมาที่บริษัทของพวกเขาก็กำลังเตรียมงานเลี้ยงฉลอง ให้กับทั้งคู่ที่ทำภารกิจครบ 100 วัน แต่พอพอลกับโทนี่มาถึง เหล่าพนักงานก็ต้องน่าเสีย เมื่อได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นทำผิดกฎทั้งคู่ แล้วแบบนี้ใครจะชนะแล้วพวกกูจะได้เงินไหมล่ะเนี่ย แต่พอลกับโทนี่ก็บอกไม่ต้องห่วง พวกเขาจะแบ่งหุ้นให้ทุกคนเท่าๆกัน 14 ล้านเหรียญหาร 12 ก็ตกคนละล้านกว่าบาทเองเบาๆ นอกจากนั้นทั้งคู่ยังบอกกับพนักงานทุกคนว่า ตอนนี้เราทั้งคู่มีไอเดียใหม่ ถ้าใครอยากจะร่วมด้วยและไม่อยากได้เงิน เราจะรวมเงินที่เหลือเพื่อออกไปซื้อที่ดิน สร้างหมู่บ้านเล็กๆ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ออกให้ห่างจากสังคมวัตถุนิยม พนักงานทำหน้าเหมือนจะซาบซึ้งแต่แท้จริงแล้วพวกเขานั่งงงแดกแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่ขณะที่ไอพอลกำลังว่นเวอแนวคิดของเขาอยู่นั้น พนักงานคนหนึ่งก็บอกว่าชิบหายแล้วพอลตอนนี้ไอเดวิดซักเกอร์แมนมันได้เปิดตัวแอปพลิเคชันนานาเรียบร้อย ดูเหมือนว่าไอเดียของพวกเขาจะถูกขโมย จากเศรษฐีเงินล้านกลายเป็นคนตกงานในชั่วพริบตา ส่วนแบ่งไม่ได้กูขอแบกของในออฟฟิศไปขายก็แล้วกัน สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่พอลกับโทนี่ที่ต้องร้องไห้เสียใจที่พวกเขาเสียทุกอย่างไป แต่พอลก็บอกกับโทนี่ว่าได้เวลาไปเอาสิ่งสำคัญของนายกลับคืนมาแล้ว วันต่อมาพวกเขาก็ได้ไปวางแผนให้ลูซี่ เดินตามข้าวของของโทนี่มา และได้พบกับโทนี่ที่ยืนรอเธออยู่ในป่า โทนี่ได้บอกกับเธอว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตเขาต้องการอะไร คนเราทุกคนนั้นมีข้อเสียของตัวเอง แต่เราจะเรียนรู้และแก้ไขมันไปพร้อมกัน สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คืนดีกัน วันต่อมาทั้ง 3 คนก็ได้ออกเดินทาง เพื่อตามหาแรงบันดาลใจพร้อมกัน พวกเขามานั่งอยู่ที่ริมทะเล ลูซี่ก็ถามทั้งคู่ว่าไม่เสียดายเหรอที่ไอเดียของพวกเขานั้นถูกขโมย พอลก็บอกว่าถ้าคิดในแง่ดี ตอนนี้แอปพลิเคชันของเขาได้เข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ของคนมากกว่า 700 ล้านคน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เดวิดซักเกอร์แมนไม่รู้ ก็คือพอลได้เขียนฟังก์ชันที่จะถามผู้ใช้งานทุกคนว่าข้อมูลของพวกเขาที่ถูกรวบรวมมานั้น จะยอมให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์หรือเปล่า สุดท้ายอำนาจที่แท้จริงก็ตกอยู่ในมือของผู้บริโภค ไม่ใช่พวกเศรษฐีหัวใสที่พร้อมจะหาประโยชน์จากข้อมูลของทุกคน และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง 100 Things ใช้ชีวิตด้วยของ 100 อย่าง ดูหนังเรื่องนี้จบแล้วก็ได้แต่ถามตัวเองว่าของทุกอย่างที่เราไล่ล่าต้องการมานั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตของเราจริง ๆ หรือเปล่า บางครั้งโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆทำให้เราไล่ล่าแต่ของที่ไม่จำเป็น เพื่อเอามาอวดกับคนที่เราไม่ได้ชอบ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองสักที ดังนั้นเราต้องคอยเตือนตัวเองทุกวัน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการตลาด ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ขอแค่มีความสุขในแบบของตัวเราก็พอสำหรับภาพยนตร์เรื่อง 100 Things ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2018 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.3 คะแนน ถ้าเพื่อนๆชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมผมซึ่งแน่นอนก็เป็นของจำเป็น ก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา